สำบายดีพี่น้อง สุขสบายดี FC ทุกท่าน ตอนเที่ยงๆ เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อลงคลิปแล้วก็ตอนบ่ายๆ พู้นแหละ พี่แท็กกับหำแหล่เตรียมสิเดินทางแล้วพี่น้อง ตะกี้ว่ามื้ออื่นจักนั้นได้รถเหมาน่ะ อยู่ใกล้กูสิเอาสากกะเบือไล่ตีอยู่ <laughs> มันโพดโพ ว่าปอดแปดอยู่ <coughs> พ่อก็ยังบ่มาอยู่ ไปธุระ ให้ลงไปส่งลูกชาย ผูกแขนให้เพิ่นก่อน มึงลงไปจูดธูปบอกพ่อใหญ่แม่ใหญ่อีกแล้วบ่ ฮะ เฮือนซานเด้ เอาธงเลยล็อกดีๆ เด้อ เด้อ เอากระแจพ่อมึงเด้อ
เอาเมือมาเลยครับ เอากระล็อกดีๆ เลย
ไอ้ละ มาจับกล้องให้แม่นะ <coughs> มาจับกล้องให้แม่แน่ ฝ้ายผูกแขนอันนั้นมาพี่น้อง บูชามา เฮาว่าสิมาไว้มื้อขึ้นเฮือนเฮา อ่ะ ผู้ไปยืนอยู่ผู้
เห็นคือถ่ายอยู่แดดแท้ หือ ถ่ายอยู่แดดแท้ หือ
เปิดละ สวัสดีปะลุง
ไปละตั้งใจหาเงินหาคำแล้ว อดทนเอา มันอยู่นำความอดทนเฮา คันว่า อุ้ย กูอยู่บ่ได้ กูอยากเมือ มันแฮงอยากเมือ มันแฮงบ่อยู่บ่ได้ อดทนเอาอยู่ไป โอ้ย คิดซะว่า โอ้ย มันบ่ได้มีแต่เฮาได้นี่ ไปหาเงินหาคำจากบ้านจากเมืองเนี่ย บ่มีแต่เฮานี่ เฮาอยากได้ เฮาก็อด เอาสีขาวบ่
สีขาวมันเปื้อนกระท้อน
สีเขียวน่ะ
สีเขียว
เออ ผูกลายเส้นแม่
เส้นไหน
กระเบื้องเส้น
อ่ะ อย่าเพิ่งจับ ให้กว่านี้ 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 ดีกว่าขาว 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 อ่ะ มาเด้อคนเอ้ย อยู่กับเนื้อกับโตกับกาย สิไปเฮ็ดละเฮ็ดการทำงาน ก็ได้เงินได้คำมา สร้างเนื้อสร้างโตสร้างครอบครัวให้ดีขึ้น ให้เป็นจิตเป็นใจแล้วไปเฮ็ดงานก็ได้ อดทนเอา ครั้งแรกในชีวิตที่สิได้อัน ครั้งนี้ ที่สิได้ไปทำงานเมืองกรุงเทพฯ ให้อดสุดๆ นั่นแหละเฮ้ย ก็คิดซะ โอ๊ย บ่ได้มีแต่เฮาได้นี่นะ แม่ไปตำอิดนะ แม่ยังอด อดบ่ได้ไห้ หากสู้น่ะสิบ่ไห้ดอก เอาแนวมันมีหมู่หลาย อดสุดๆ ให้ตั้งใจหาเงินหาคำ กอบโกยเอาเงินเอาคำมาเฮือนมาซาน
สาธุ ที่เหล็กเข้ากันนั่นแหละไปก็หายกันเลยไป
โอ้ มึงยังไห้ขนาดมีเอื้อยนะ
ให้ เออ
บ่
หมู่บ่ไปบ่งหมู่มีเอื้อยทีแรกก็ไปบ่งกันนั่นแหละ
งานหยัง
รองเท้านั่นน่ะ
งานเฮ็ดเกิบ
เฮ็ดกับไผจ้ะ
เฮ็ดคนเดียว
ไผสหาให้
ก็ FC นะของ FC นั่นแหละ งานของ FC
พู้นน่ะ ยังหลักไห้เซย
เออ
บ่ <laughs> พี่น้องทำแหล่ไห้
ที่แรก
อันนี้ยังว่านี่แหละ สาเหตุที่แบบเฮาอยากให้ไปมีหมู่มีคู่นะพี่น้องเอ้ย ไปนำกันกับหมู่คู่บ้านตัวเอง
เว้าไวๆแนวฮ้อนแดดนี่
มันสิบ่ว้าเหว่ได้พี่น้องเอ้ย <coughs> เดี๋ยวพอที่แท็กมาจะให้พ่อปลูกให้ลูกอีกพี่น้อง กินน่ะไหมทำแหล่บักโม่นี่ เอามา
มันไปกับหมู่นะใครเนี่ยเพราะว่ามันสิมีหมู่
เออ มันก็ต้องมีหมู่เว้าหมู่ปากมันจังบ่เหงา มันว้าเหว่ใดไปอยู่บ้านอื่นน่ะแม่นอยู่เฮาเคยพลัดพรากจากบ้านจากเมืองหลายเทื่อหลายที่อะ เฮามีประสบการณ์แต่ว่ามันว้าเหว่ กูหั้นน่ะเป็นเท่าใดเทื่อไป ตอนบักแท็กยังน้อยๆนะ ถิ่มไปปานำพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่กูยังไห้ ไห้คิดฮอดลูกคิดฮอดบ้าน ขนาดกูเฒ่าแหละ ไปทำงานอยู่มหาไซเมืองใหม่ <coughs> ยังไห้คิดฮอดลูก ลูกพอได้น้อย มีแต่พ่อดีแท็กแล้วเที่ยวขึ้นมาต่อบัตรแล้วก็ถ่ายรูปลงไปให้เบิ่ง น้อยๆจ่อยๆดำๆ 3 ปีเฮ้ย บักแท็กนะได้ 3 ปีกูลง พ่อใหญ่ก็ไล่อาบน้ำใส่เสื้อผ้าให้อยู่ป้าพี่เปื่อยอยู่ <coughs> พ่อใหญ่เด็ดหั้นไล่เลี้ยง จังใหญ่นะ
บอกขนาดมาแต่ว่า
โทรเอานะแม่ผู้ใดอะนะ
แต่หาหลอดมันกระปอม
เสียปีบ
แม่นบอก
เออ ผู้ไปก่อนนะ
อีหลี
ผู้ไปก่อนนะ อันเรามาเว้านำซูในห้างนี่บ่
แม่น
โอ้
บ่เอาเด้อสีขาวเพื่อน
มึงนั่น 5,000 ถ้าค่ารถเขาอยู่เขากิน
บ่แล้ว3,000 3,600แล้วเบิดเลยนะ
บ่แล่นเขาให้นะ 5,000 บ่
สวัสดีป้าลุงละ
สบายดีเหรอ
สวัสดีพี่น้องมา
7 8 9 10 เด้แม่สิแยกออกหายนี่เมื่อเราเอากระเป๋าน้ำหำแหละ
เออๆกระเป๋าตัวเงินมันขาด
ตะกี้ว่า 3,500แล่นขึ้น 3,600 สิบ่ให้กูสากกระเบือจากไหล <laughs> โพดพอหลอดปอดแปดอยู่
อ่า
เอาก็เหลือค่ากินก็ 1,500
ส่วนขึ้นส่วนขึ้นส่วนขึ้นส่วนทั้งลุ่มขึ้น
อืม อ่าฟังความมัน
ผูกเป็นบ่ตอนนี้
เพิ่นเด้อ
เดี๋ยว
ไปก็ให้ตั้งใจ
ตั้งใจเก็บเงินเก็บคำ
ตั้งใจเฮ็ดงานให้มันขยันขันแข็ง
เฮ็ดเวียกฟังความเฒ่าแก่
เพิ่นจังฮักจังแพง
หมดสองคนแหละ
เอออยู่ไปเพิ่นแพงเพิ่นอันนั้นก็เพิ่นสิขึ้นเงินให้ก็อาจสิมีเนาะ
มีอยู่แล้ว
ก็เฮ็ดให้เพิ่นฮักเพิ่นแพงบ่แม่นสิอีเล่เกนังไปบ่จักมาไปเกินเวลาบ่ให้เฮ็ดแนวนั้นนะ
เจ็บอย่าเป็น
บ่ให้ไปเกินเวลา
ทำแหล่มา ผูกเขาผูกแล้ว
เอาผูก
ได้แล้ว
จับลูก เอามึงเอาหาเสร็จโลด
โอ้
<laughs> ไม่พอแค่กูใครมาเอออย่ามีไหมอย่ามี
มองมาสองเส้น
มา
เอาลง
เอา ตั้งใจกัน หาเงินหาคำเก็บเงินเก็บคำ
พากันเก็บเอาเงินคำสร้างซาเอาและชีวิตสู้
ของชุมโตและได้ก็ได้
สู้กันใหญ่แหละอยากได้อะไรก็เก็บกำเอา
พังความเฒ่าความแก่และพังความเฒ่าแก่พังความเจ้านาย
สิ อาศัยพ่อแม่มันก็บ่ได้ได้พ่อแม่ก็
แล้วก็อยู่ดีมีแห้งให้เก็บเงินเก็บคำให้มันได้สาธุอ้าว
บ่ได้หาหยังหั้นแหละมันก็คิดอ้าวแล้วแม่เฒ่าก็ได้
ให้ได้ แม่ใหญ่แล้วก็บ่มีไผอาศัยลูกหล่ะ
เอาเหลืออยู่1,500
ให้เอาเบิดนะบ่เนี่ย
หาย1,600เพราะว่าไปกินอยู่นำเขาเจ้าเนาะ
อืม
หาย1,600แม่หายนี่1,600นี่ อันนี้ค่าพี่น้อง1,600เงินดีแท็กอันนี้ค่ารถค่าเรือ3,600พี่น้องเอ้ย อันแม่ก็เหลืออยู่จักร้อยอันนี้400ไว้ซื้อให้น้องกินนี่นะสิฮอดมื้อได้นี่นะ
ให้ไปทำทุนพี่น้อง
อันนี้ให้ไปต่อทุนทำทุน ทันไปซ้ำดอกบักพริก กะอัน เหลือมาเท่าไรแม่ก็เอาโฮมมันหายนั่นนี่แหละนี่แม่ก็จกทุนซะอีกนี่ อย่าจกมั่วซั่วกันเด้อเจ้าหน่อยพะจกพิษจกถือเด้อ
เออ
อย่าไปจกลังล้นลักเล่นเงินเหี่ยกลางทางน่ะแล้วบ่ได้เขาสิถีบตกรถได้บ่มีเงินให้เขา เอา ใส่ถุง
นับจบดีให้เขาต่อ
อื้อหือ
เก็บไว้ดี
เอาใส่
เข้าบ้านแล้ว
กระเป๋าส่งจังไปใส่กระเป๋าอัน ทำแหล่ว่าให้ยืมค่ะ
ไป
มีกระเป๋าเบี่ยงบ่ายหน่อยๆ
เพื่อนเขาผู้เขาพาลงมาบ้าน แต่พ่อแม่บ่ได้ไปบ่
จักคนละเขาน่ะเขาน่ะจักคน
สอง
ฮาวาสี่
ก็เป็นซี่หรือซองกับซอง
สอง โอ้ยรถนะเขาให้รถขั้นรถเมาส์ขั้นน่ะมันเข้าได้สี่คนไง
โอ้โห
เอาเด้อกระแจน้ำมันเด้อ แจเฮือนน่ะ
เนี่ยไปลากซ้ำไปบ่
เออหลักสามไปกระลากนะ
ไปชงน้ำเลยเนาะ
เอามาบักแล้ว
เนี่ย ผมที่ลากซ้ำเลยนะจ๊ะ
กระลากเข้าไปแล้ว
ใช้พอวินเนาะ แล้วก็ย่างกันไปหาเราสิ
กระลากนะกระลากเมื่อนั้นแหละกระลากได้กะ
มันละเขาบ้าน
<coughs> สายสักแบตได้สับบัดนี้
อยู่เพื่อนพอแล้ว
เอาสายสักแบตนะ
ไปเมื่อเอา
จกจะ ไปทางพุ่นใจสิไปสายนะบัดนี้โอ้ย เขาเสียนั่นน่ะก็ลากซ้ำเข้าไปโลด คือว่าไปเอิ้นเอาบักแหล่ฮะ มันกินข้าว เงินน่ะเมื่อละจกใส่กระเป๋าเด้อฮะบักให้บักแหล่อ่ะมาคำแหล่เอาให้เด้อ กระเป๋าพายนะ ตั้งใจหาเงินหาคำ ไปสู่บ้านห้อยปังพี่น้องเพราะว่าบ้านห้อยปังเขาก็สิไปส่งลูกเขาเขาจะเอารถใหญ่ลงไปไปขี่นำกันเลยว่าซั่น
ข้าวซ้างเขาหลบมาเลยแล้วเขาเมื่อแล้วมั้ง บ่เห็นล่าง
ไปอัดสามเขาโลด เขามักแหละเขาเมือนั่นก็ได้ <coughs> ได้อยู่ ไปแล้วเด้อ อีแม่อีพ่อเอ้ย เบิ่งแยงลูกหลานเด้อ ไปก็ให้ได้เงินได้คำมาเฮือนมาซาน เจ้านายฮักแพง บักแพนด้าก็ป่วยพี่น้องเอ้ย ไห้เมิดคืน งงงอยู่ เช้านี้ไปซื้อยาแก้อันอักเสบมาให้กิน เก็บภาพมาเพียงส่ำนี้พี่น้อง เดี๋ยวรอพู้นแหละ ก็สิรอถามข่าวให้เพิ่น ว่าฮอดจักโมงพู้นแหละพี่น้อง มื้ออื่นเช้า เขาสิขึ้นรถมื้อแลงเนาะ ไปตอนบ่ายพี่น้อง ก็สิขึ้นรถมื้อแลงพู้นแหละ คือเพื่อข้ามเฮือ เพื่อขึ้นท่า ไปนั่งท่ารถอีกอยู่เฮือนเขาเจ้าอยู่ฝั่งน่ะเนาะ ขอให้เดินทางตลอดปลอดภัย ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้อง ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกๆคำติชมเด้อพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน ขอบคุณทุกๆกำลังใจหลายๆ <coughs> เสียงก็ยังบ่ทันอันนั้นได้ถึงพี่น้องเอ้ย แต่ว่ายังกินหมากโมนำลงไปอีกอยู่ ร้อยบ่อยากกินข้าวติลูก พ้อกันคลิปหน้าเด้อท่านผู้ชม ก็คิดนำลูกอยู่พี่น้อง ครั้งแรกที่ได้จากบ้านไกลปานนี้เนาะ ก็นั่งก็ไปสามหนองพริกก็ได้ 14 มื้อพี่น้อง เอาเบิ่งไปกรุงเทพฯ ให้อยู่ได้เฮิงๆ จั่งได้เงินได้คำเนาะพี่น้อง การไปทำงานกรุงเทพฯก็ต้องใช้เวลา <coughs> เป็นรายเดือนเนาะพี่น้องเนาะ แดดแฮงมื้อนี้ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน